Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2023 ซีรีส์ การทรงสถิตและฤทธานุภาพ วันที่ 4 เข้ามาด้วยใจกล้า อะไรที่ขัดขวางไม่ให้เราเข้าใกล้พระเจ้า พระคัมภีร์บอกเราว่า เราได้รับการช่วยกู้ให้รอดแล้วโดยพระคุณ แม้เราจะไม่สมควร พระเจ้าก็ทรงประทานพระคุณให้แก่เราฟรีๆ แต่แม้วันนี้เราจะได้รับความรอดแล้ว แต่เราก็ยังคงอยู่ในกระบวนการของการช่วยให้รอดนั้น คือเราได้รับการเปลี่ยนแปลงวันต่อวัน ในการทรงสถิตของพระเจ้า เพื่อให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น แต่ทั้งที่รู้ว่าตัวเราเองยังไม่สมบูรณ์พร้อม และยังอยู่ในกระบวนการ เหตุใดเราจึงรู้สึกฟ้องผิดทุกครั้งที่เราล้มเหลวหรือผิดพลาด จนบางครั้งเราถึงขั้นเลือกที่จะหยุดแสวงหาการทรงสถิตของพระเจ้าไปเสีย แน่นอนว่าทุกการกระทำของเราล้วนมีผลกระทบตามมาเสมอ หากเราขโมย ตำรวจก็คงไม่นิ่งนอนใจและตามจับเราที่ทำผิดกฎหมาย แต่ไม่ว่าชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ใด จงอย่าให้มันหยุดยั้งเรา จากการวิ่งเข้าสู่อ้อมแขนแห่งพระคุณ และการอภัยของพระเจ้า เมื่อลูกล้มเหลวหรือทำผิดพลาด ผู้คนเป็นพ่อคาดหวังให้ลูกกลับมาบ้าน และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทั้งดีและร้ายมิใช่หนีหายไป ผู้ที่เป็นพ่อปรารถนาจะให้ลูกของตนได้รู้ว่าเขาจะรักลูกของเขาเสมอ ไม่ว่าเหตุใดและสถานการณ์ใด หากพ่อในฝ่ายโลกยังรักและห่วงใยลูกขนาดนี้ แล้วพระบิดาของเราจะรักและห่วงใยเรามากเพียงใด ในพระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 14 เพราะฟ้าสูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิดไปไกลจากเราเท่านั้น พระบิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงสร้างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี สดุดีบทที่ 103 ย้ำเตือนเราว่า บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ ย้ำเตือนเราว่า พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ความบาปของเรา พระองค์ทรงรักษา ทรงไถ่ถอน และทรงสวมเราไว้ด้วยมงกุฎแห่งความรัก พระองค์ทรงโกรธช้า และจะไม่ทรงลงโทษเรา เพราะความบาปที่เราสมควรต้องได้รับผล แต่จะทรงลบล้างการละเมิดทั้งสิ้นของเรา เพราะเหตุนี้ พระคัมภีร์จึงเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ให้เราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจกล้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 16 กล่าวว่า ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ เช่นเดียวกับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 12 กล่าวว่า ในพระองค์นั้นเราจึงมีความกล้าและความมั่นใจ ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยทางความเชื่อในพระคริสต์ แต่ถึงกระนั้นศัตรูก็พยายามอย่างยิ่งที่จะแย่งเราออกจากความจริงข้อนี้ เพราะไม่มีสิ่งสร้างอื่นใดที่จะได้รับสิทธิพิเศษเช่นมนุษย์ พระเจ้าทรงเรียกเราว่าเพื่อนและบุตร พระองค์ทรงเรียกเราว่าบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำ แต่เพราะเราได้เข้าใกล้ชิดและติดสนิทในการทรงสถิตของพระองค์ วันนี้จงอย่าปล่อยให้ศัตรูแยกเราออกจากความจริงแห่งความรักของพระเจ้า เราอาจผิดพลาดหรือล้มลงกลางทาง แต่วันนี้ความจริงของพระเจ้าได้หนุนใจเราให้ก้าวต่อไปและเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากเราคือคนนั้นอธิษฐานขอการให้อภัยจากพระเจ้า และจงวิ่งตรงเข้ากลับมาสู่อ้อมแขนของพระองค์ หากเรากำลังรู้สึกฟ้องผิดและไม่กล้าที่จะเข้ามายังพระที่นั่งแห่งพระคุณ จงรู้เถิดว่า ความรู้สึกดังกล่าวไม่ได้มาจากพระเจ้า จงเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ และขอบคุณพระเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักและพระเมตตา ไม่มีความรู้สึกใดจะแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้ จงอธิษฐานขอการอภัยจากพระองค์ และเลือกที่จะย้ำเตือนจิตวิญญาณของเราในวันนี้ ถึงพระคุณ พระเมตตา และความรักอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ มีความรู้สึกใดที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้เรากล้าเข้าพบกับพระเจ้า ความรู้สึกนั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะอะไร สิ่งใดบ้างที่จะช่วยเราให้มีใจกล้าหาญในการเข้ามาแสวงหาพระพักตร์พระเจ้าในแต่ละวัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข เราขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้มองที่ผลลัพธ์ของการกระทำ แต่ทรงมองเราว่าเป็นบุตรของพระองค์ ขอบคุณที่วันนี้เราได้รู้ว่าไม่มีสิ่งใด ความสำเร็จใด หรือความล้มเหลวใด จะทำให้พระองค์ทรงรักเราน้อยลงเลย ขอทรงประทานหัวใจกล้าหาญ เพื่อเราจะเข้ามาพบกับพระองค์ได้เสมอในทุกเวลา ขอทรงอย่าให้การฟ้องผิด หรือความรู้สึกใด นำเราออกจากการแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ